เสร็จกันแล้วนะคะเสร็จกันแล้วก็เอามาส่งกันเลยค่ะทีละคนเดี๋ยวครูจะสวดให้เข้าแถวนะคะ แต่ว่าได้เจ็ดนะคะยังไม่เสร็จสวยงามนะคะเรียบร้อยขอบคุณค่ะเข้าแถวค่ะ
คอยเอาดินสอก่อนเดี๋ยว
เข้าแถวค่ะ
ไม่เขียนเจอที่
เข้าแถว ไม่โกรธว่าเขาบอกว่า ได้แปดนะคะ ค่ะ โอเคได้แปดนะคะเกือบเสร็จไปนะคะได้สองคนกับครึ่งหนึ่ง เราไปนั่ง
จะบอกไป
ยังได้สิบเลยนะคะวาดได้มากเลยเพื่อนนะคะ
เรียนอยู่ไหนอ่ะ
ของนุ่น ของน้ำนะคะอิสลามสวยมากค่ะว่าได้คนเดียวนะคะแล้วไปเก้าค่ะอีกหนึ่ง ไปนั่งที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนะคะวันนี้ครูจะสรุปให้นักเรียนฟังว่าวันนี้นักเรียนได้อะไรไปบ้างนะคะนั่งที่เรียบร้อยค่ะเบ้งนั่งที่เรียบร้อยนะคะ เจเจนั่งที่เรียบร้อยแล้วยัง วันนี้นะคะนักเรียนก็ได้รู้เกี่ยวกับ เรื่องอะไรบ้างที่นักเรียนรู้วันนี้ที่ครูสอนได้รู้อะไรบ้าง
ศาสนา
ศาสนาว่า ได้รู้เรื่องอะไรบ้างคะ
ศาสดาแต่ละศาสนา
ศาสดาของแต่ละศาสนาตอบเก่งมากค่ะตบมือหน่อยค่ะ ได้รู้เรื่องอะไรบ้างคะ ไม่รู้นะคะคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้รู้เรื่องอะไรบ้างคะ
คัมภีร์ของศาสนาต่างๆ
คัมภีร์ของศาสนาต่างๆแล้วน้ำนะคะได้รู้เรื่องอะไรบ้าง
หลักคำสอน
หลักคำสอนของศาสนาต่างๆนะคะเดี๋ยวครูจะรุจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะศาสนานะคะในประเทศไทย ศาสนาที่เป็นเอกลักษณ์นะคะคือศาสนาใดศาสนาพุทธนะคะประเทศไทยนะคะจะให้ จะให้ประชาชนในประเทศนะคะเลือกศาสนาได้โดยอิสระนะคะโดยไม่บังคับ ต่อไปนะคะ ศาสนาพุทธนะคะก็มีพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าสิทธัตถะนะคะเป็นศาสดาคัมภีร์คือคัมภีร์พระไตรปิฎกคำสอนข้อหลักว่าสามค่ะศาสนาอิสลาม เกิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะศาสดาคือนบีมูฮัมหมัดคัมภีร์ก็คือคัมภีร์อัลกุรอานศาสนาคริสต์เกิดที่ดินแดนปาเลสไตน์คัมภีร์คือคัมภีร์ไบเบิล ศาสดาคือพระเยซูนะคะแล้วก็หลักคำสอนคือหลักความรักและหลักบัญญัติบัญญัติสิบค่ะ ต่อไปศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเกิดที่ประเทศอินเดียนะคะ ผู้คนที่ผู้ศาสนาศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะจะไม่มีศาสดาเป็น จะไม่ไม่มีศาสดาในศาสนานะคะแต่จะนับถือพระเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าสูงสุด ต่อไปคัมภีร์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็มีสี่คัมภีร์ด้วยกันมีคัมภีร์พระเวทคัมภีร์พราหมณะคัมภีร์อุปนิษัทคัมภีร์อารยกะค่ะ แล้วก็ทั้งสรุปนี้นะคะและนักเรียนสามารถนำไปใช้ นำไปตอบ ในนำไปตอบคำถามในครั้งหน้าได้ไหมคะ
ได้
และนำไปใช้อะไรได้บ้างอีก และก็ยังสามารถนำไปใช้ในวิชาสังคมศึกษาที่นักเรียนเรียนที่โรงเรียนได้อีกนะคะของครูก็มีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครูครับ